สวัสดีจ้ามาแล้วจ้ามาแล้วจ้าเพื่อนๆขณะนี้เป็นเวลาหกโมงห้าสิบนะคะ หกโมงห้าสิบ เข้าไปสำรวจสวนกันไม่ได้เข้าสวนวันหนึ่งไม่ได้เข้าสวนวันหนึ่งคิดถึงคิดถึงสวนไปเดี๋ยวไปสำรวจกัน วันหนึ่งเมื่อวานไปบ้านเพื่อนเนาะ หกโมงสี่สิบแล้วนะคะ วันนี้ก็ไม่ได้เข้าสวนหรอกทำโน่นทำนี่ในบ้าน ตอบคอมเมนต์มั่งตัดต่อคลิปมั่งเพราะว่าเมื่อวานไม่ได้อยู่บ้านนะเนาะก็เลยไม่ได้เข้า ไม่ได้ดูก่อนว่าจะรดน้ำผักหรือเปล่า ฝนไม่ตกมันร้อนวันนี้สามสิบองศา นี่นะครับแบล็คเบอรี่โอ้ยเริ่มสุกเยอะอีกแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมาเก็บกันเนาะเดี๋ยวขอเดินชมสวนก่อน เดี๋ยวค่อยมาพาเก็บ นี่ อากาศร้อนๆอย่างนี้ต้องรีบเก็บไม่งั้นเขาก็จะ ร่วงทิ้ง นะเนี่ยแบบนี้นี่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  เห็นไหม นี่นะคะ บรรยากาศดีเนาะตอนหกโมงกว่าๆ เดี๋ยวอีกไม่กี่เดือนก็จะหนาวแล้วเพื่อนๆสองเดือน ก็จะถึงหน้าหนาวแล้ว นี่เมื่อกี้ยายเอาอันนี้มาแขวน ว่าจะเอามะเขือเทศมาตากหาที่แดดทั้งวันไม่มี ยังไม่ได้ทำเลยมะเขือเทศเก็บไปวันนั้นมาเห็นอันนี้แห้งก็เลยรดน้ำอันนี้หน่อย เอ่อสตรอเบอรี่เนาะ ข้าวโพดเราเป็นยังไงไม่ใช่มันจะแก่แล้วถ้าอันนี้มันเขาว่าถ้าอันนี้มันแห้งมันก็จะแก่ จะแก่แล้ว เฮ้ย เฮ้ยมันจะ นี่ มีเมล็ดแล้วว่า ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้จะได้กินละ ข้าวโพด เนาะ อุ้ยถั่ว เพื่อนๆ ถั่ว กี่วันแล้วไม่ได้เก็บ โอ้ยเดี๋ยวไปดูถั่วก่อน เดี๋ยวไปหาดูถั่วทางโน้นก่อน ไม่ใช่แก่หมดแล้ววะถั่วยาย อุ้ยนี่ไอ้นี่ยายก็ ผักชียายก็แห้งโอ้ยเดี๋ยวได้มารดน้ำแล้วโอ้ขึ้นแล้วผักชี ขึ้นบ้างแล้ว เห็นหรือเปล่าไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่าโน่นโน่น เดี๋ยวค่อยมาถ่ายให้ดู นี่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 ผักชี เห็นไหม ขึ้นบ้างแล้ว เยอะเลย เนาะ เดี๋ยวค่อยมารดน้ำ อันนี้ก็ดอกไม้ นี่ ดอกไม้นี่โอ้โหแฟนยายชมอยู่ทุกวันไอ้แจกันที่ยายตัดโอ้ยสวยโอ้ยสวยดอกไม้ที่ยายตัดจัดตัดไปจัดแจกันนะ แฟนแฟนยายสะออนทุกวันเลยว่ามันสวยนะ ไปดูถั่วก่อน โอ้ยเพื่อนๆดูดิ ดูถั่วไทยยายดูถั่วไทยยายนี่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 ออกฝักมาเพียบเลย นี่เห็นไหม มันยังไม่โตแต่ฝักไม่ใหญ่มาลายบอกฝักไม่ใหญ่ เนาะ อุ้ย นี่ฟักทองเป็นไงมั่งฟักทองฝรั่งนะคะไม่ใช่ฟักทองไทย <laughs> แต่ก็เหนียวเห็นมาลายบอกว่ามันเหนียวนี่ไง นี่ บางอันก็โดน โดนตัวทากกินไปแล้ว ของไทยยังไม่เห็นวี่แวว อุ้ยดูถั่วยายสิ ตัว โดนหนูกัดเลยนี่ดูดิ เนี่ยไอ้พวกนี้ที่เหี่ยวเหี่ยวก็คือโดนหนูกัดโดนหนูกัดนี่นี่ โดนหนูกัด เอ้ย ดูก่อนนะเดี๋ยวจะได้เวลามาเก็บอีกแล้วอ่ะเพื่อนๆ อันไหนบางอันก็เอาไว้ทำพันธุ์ไม่รู้ว่าจะได้แก่ทันหรือเปล่านะ ไม่รู้จะจะแก่ทันหรือเปล่า นี่นี่ อันนี้ของของเยอรมันนะคะเนี่ยโอ้ก็ดกเหมือนกันนะแต่ว่าแก่ไวไวเนี่ย ไม่รู้ว่ายายจะเอาไว้ทำพันธุ์อีกหรือเปล่าเนี่ยไอ้พวกนี้ยายก็เอาไว้ทำพันธุ์อยู่แต่ว่า มันแก่ไวมากต้องเก็บให้ทันนะเนี่ยวันเว้นวันเลยของไทยเราไม่แก่ไวเท่านี้ของเวียดนามก็ไม่แก่ไวอันนี้แก่ไวต้องเก็บให้ทันดูก่อนนะปีหน้า เดี๋ยวยายจะเวลามาเก็บเลือกเก็บเอาอันอ่อนๆอันแก่อาจจะเอาไว้ทำพันธุ์ ส่วนอันนี้หนูดูแต่ทุกปียายก็ปลูกแต่ถั่วแบบนี้นะนี่ไอ้ถั่วพุ่มแต่ปีนี้ ไม่ไม่ไม่ดีเอ่อหนูกินหมด นี่ดู เนาะ ปีนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่อันนี้ดีอยู่จริงๆมันมันมัน มันเปลี่ยนแนวมายังไงไม่รู้ยายปลูกเป็นถั่วพุ่มนั่นแหละตัวนี้เนี่ยต้นนี้มันเปลี่ยนมาต้นหนึ่ง <laughs> มันเปลี่ยนมาเป็นต้น ตัวค้างมันเปลี่ยนเป็นตัวค้างเพื่อนๆนะ แบบดกมากเลยยายก็เก็บไปหลายรอบแล้วนะอันเนี้ยต้นเดียวนี่ แต่อันนี้เป็นตัวของเวียดนามเพื่อนยายให้มา เนาะเอาไว้ทำพันธุ์แต่ว่าไม่รู้ว่าจะแก่ทันหรือเปล่าหนาวจะมาอีกแล้วเนี่ย ถั่วไทยยายก็จะได้พันธุ์หรือเปล่า ดอกรักเร่ใหญ่เริ่มบานแล้วนี่นานี่ ดอกรักเร่นี่ไงปลูก มาไว้ชิดตรงนี้เกิน ตัวทากกินเออนี่ เอาไว้ทำพันธุ์บ้าง ไม่มีดอกแล้วนี่ เออทีนี้ก็รอเก็บอย่างเดียว ไม่มีดอกแล้ว เนาะแต่ถั่วไทยยังมีดอกอยู่นะ เยอะมากเลยถั่วไทยเดี๋ยวไปดูกันที่เดิมๆอ่ะแต่วันเดียวไม่ได้เข้าอ่ะเพื่อนๆสะอ่อนสะอ่อน ดูมันตายหมดแล้วอ่ะเนี่ยมันโดนหนูกัด แต่วันเดียวไม่ได้เข้าอ่ะโอ้โอ้ดูดูเพื่อนๆโอ้ยเหยียบต้นฟักทองดูดิ นี่ ดูดินี่ ดูดิ อุ้ย ดูดิ ของมะลายเขาปลูกในไอ้นั่นน่ะมันมันมันยังไงไม่รู้มันมันไม่ค่อยดกนะเพื่อนๆแต่ว่ามันได้กินเนาะ แต่ว่าไทยคนละอย่างกันอีกนะ คนละพันธุ์กันอีก เนี่ยยายขอแค่ อันไหนมันโตก่อนยายจะเอาไว้เม็ด เอาไว้เอาเมล็ดก่อนดูดิดกมากโคตรดกเลย แต่บอกแล้วนะมาลัยบอกว่ามันไม่มันไม่ใหญ่ ไม่ใหญ่ก็ช่างขอให้มันกินเหมือนไทยก็พอ นี่แตงกวานะคะแตงกวาก็เริ่ม เริ่มไอ้นี่แล้ว เยอะเหมือนกันโอ้โอ้โอ้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย นี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกนู่นเจ็ดนู่นโอ้ยโอ้ยแปดนู่นโอ้ย แตงไทยเก็บลูกไม่สมบูรณ์มากินก่อน อืม อืม มีต้นมะระปนมาด้วยต้นหนึ่งเนี่ย อืม มาลัยให้เมล็ดมายายเพาะไม่ขึ้น ทีนี้มันผสมอยู่กับเม็ดถั่ว <laughs> ดูดิ สวยเลย ไปถึงไหนถึงไหนโอ้ยยอดใหญ่เลยนี่ ยังไม่เห็นมีลูกเลยนี่ <laughs> มะระมะระ เออ มันไปอยู่มันไปติดอยู่ตรงโน้นตรงแตงกวาโน้นอันหนึ่งเดี๋ยวยายพาไปดูตรงที่ยายทิ้งขยะนี่อันนี้ที่ออกดอกก่อน นี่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 เพื่อนๆนี่เขานี่เขา ที่เขาออกดอกก่อนเอ้ยที่เขาเอ้ยโอ้ยร่วงร่วงร่วงทนุถนอมยังกะนางงามเลยนะเนี่ย เอาขึ้นมาก่อน เพราะอะไร ยายจะเอาไว้เม็ดเขา เอาให้เขาโต เผื่ออันอื่นมันมันสุกมันอันสุกไม่ทันนะอันที่มาทีหลังกลัวมันสุกไม่ทันมันเพื่อน กลัวมันไม่ได้เม็ด นี่อยู่ปลูก ผัก ยายไม่ไม่ค่อยทนุถนอมผักอะไรเท่าไหร่หรอกเนาะ ผักอะไรก็ขุดขุดถมถมแต่อันนี้ <laughs> อันนี้อยากได้เมล็ด อยากได้เมล็ดเขา เยอะมากดกมากดกจริงๆเพื่อนๆโคตรโคตรดกเลยนี่ โคตรโคตรดกเลย มะระล่ะ ไม่เห็นมีอะไรเลยมะระ <laughs> มะระมะระมะระ ดูดิ ดูดิดอก ดูดิดอกดูดิดอกดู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  เอ้ยนี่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 ดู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 ถั่วถั่วถั่วนะคะถั่ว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  อุ้ย สอนได้ สุกโตมาเร็วๆนะลูกพรวดพราดพรืบนะลูกเดี๋ยวแม่จะอวดเขา <laughs> ไปต่อ ไปดูพริกยายพริกยายพริกแดงไม่อยู่แล้วเอ้านี่มันล้มอีกแล้ว เอ้ย อยากตาย ในบ้านยายก็ยังสวยอยู่นะแจกันที่ยายตัดไปมันอยู่ได้นานมากเลยนะอยู่ในบ้านนะเพราะมันไอ้นั่นคือแบบว่าเห็นไหมมันบานตามมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเนาะ อยู่ได้นานมากเลยสตรอเบอรี่ เฮ้ยปกติพริกบ้านมาไรสวยๆ <laughs> ปีนี้พริกบ้านมาไรไม่สวย ยายเก็บเออมาลัยเก็บพริกแดงยายไปแล้ว เขาบอกว่าเขาขอยาย ขออะไรนะก็บอกเอาพันไว้ให้หน่อยยายก็บอกเก็บไปอันแดงๆนะ อืมเนี่ยอันแดงๆผลสุดท้ายไปบ้านเขา ไปบ้านเขาบอกว่ายายได้พันนี้เห็นมันดกเห็นมันดกบอกให้เขาเก็บไปผลสุดท้ายยายไปบ้านเขา ของเขาก็มีแบบนี้เห็นไหมที่ยายถ่ายคลิปให้ดู ที่ยายถ่ายสวนบ้านเพื่อนนะนะ นะถ้าใครอยากเห็นก็เข้าไปดูนะในคลิปเมื่อวาน เหมือนกัน นะที่บ้านเขานะ นี่ กำลังพูดว่ามาลายเก็บแดงไปหมดยายจะได้หรือเปล่าเนาะ <laughs> มันเริ่มแดงมาอีกแล้วเดี๋ยวปีหน้าจะปลูกแต่พันธุ์นี้เลย เนาะ นี่ มันมันมันมาก่อนใช่ไหมนี่ พันธุ์นี้ก็ พันธุ์นี้ก็มานี่ นี่พันธุ์นี้กระดกเหมือนกันดกทุกปีพริกนะไม่ต้องพูดถึงเลยแต่มันไม่แดงให้กิน ดกทุกปี อันนี้แค่มันมองไม่เห็นเฉยๆมันมันชี้ลงมันไม่ได้ชี้ขึ้น เห็นไหมอันนี้เม็ดจะใหญ่ เนี่ย พริกชี้ฟ้าบ้านเราพริกชี้ฟ้าหรือพริกจินดายายไม่ค่อยรู้จักชื่อเขาหรอกพริกอะนะ เนี่ยเห็นไหม มันชี้ลงแต่เม็ดมันลูกเม็ดมันใหญ่อันนั้นเม็ดมันเล็ก เนาะ เดี๋ยวเวลามันสุกยายจะเก็บมาเปรียบวันไหนว่างๆเดี๋ยวจะเก็บมาเปรียบเทียบให้ดูอันนี้ลูกเบลอแต่ว่าดกทุกปีนี่ ดกทุกปี นะ แค่มันสีเขียวมันมองไม่เห็น ดูแรงอีกแล้วนี่ ได้รดน้ำแล้วแหละเพื่อนๆเดี๋ยวเย็น เดี๋ยวอย่าไปกินข้าวก่อนเดี๋ยวจะกลับมารดน้ำอีกนี่ ดูดิขึ้นเร็วมากเลยหญ้า นี่พวกนี้ก็ขึ้นเร็วมากเลย เมล็ดผักสามอย่าง เมล็ดผักสามอย่างขึ้นเอง แมงลัก เด็ดยอดก่อน แมงลักก็โอ้อัตคัดมากเลยโหระพาสวย ไอ้แมงไอ้กะเพรากะเพรา โหระพามันก็เริ่มสวยแล้วแหละนี่ นี่เห็นไหมล่ะ ถ้ารดน้ำเขาเขาก็จะสวยแหละ เนาะ จะได้เมล็ดหรือเปล่าไม่รู้แมงลักใหญ่โหระพาใหญ่ <laughs> ดูดิเฮีย แมงลัก ไปเพื่อนๆนี่ให้ดูดอกไม้หน่อยหูย สวยมากๆดูดิอุ้ยสะอ่อนไหม นี่ ปีที่แล้วเยอะปีนี้ยายถอนทิ้งหมดเนาะ เพราะว่ามันไม่มีที่มันไม่มีที่ให้เขาขึ้นเนาะ มีคนบอกว่าทำไมไม่ขุดไปปลูกหน้าบ้าน ปลูกหน้าบ้านไม่ได้ตัวทากกินหมดเพื่อนๆ หน้าบ้านมันรกไงมันหญ้าเยอะเราไม่ได้ดูแลก็ เนี่ยก็อยากปลูกเหมือนกันแหละหน้าบ้านแต่ว่า ดินมันไม่สวยด้วยหน้าบ้านอันนี้มันดินมันดีมันมีปุ๋ยมีอะไรหน้าบ้านมันไม่มีปุ๋ยไงเนาะ แล้วเวลาเรารดน้ำรดอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เฮ้ยนี่ไงพริกตัวเนี้ย เนี่ยพริกตัวนี้ที่ เอฟ ซี ให้ยายยายก็นึกว่าตัวเดียวกันไม่ใช่นี่ที่คุณกระตัวส่งให้ยายเนี่ยจะเป็นแบบเนี้ย สีขาวๆเนาะ พริกอะไรไม่รู้ถ้าใครจำได้เมื่อปีที่แล้ว เอฟ ซี ส่งต้นมาให้ยายเนี่ยคือตัวเนี้ย นี่นะ ต้นเล็กๆอันนั้นมันคนละอย่างกัน เนาะ ไปเดี๋ยวไปกินข้าวเดี๋ยวจะมาเออเดี๋ยวพาไปดูตรงนั้นหน่อยนึง พาไปดูมะระใหญ่ตรงนู้น มะระมะเขือเทศก็ เอาเดี๋ยวจะโอ๊ยเดี๋ยวยายจะมาเก็บอีกนี่มันแดงหมดแล้ว คือวันนั้นเก็บไปว่าจะเอามา วันนั้นเก็บไปว่าจะ เอามาตากแห้งก็มัวแต่ไป วันที่เก็บนะเพื่อนมาก็ไม่ได้ทำวันที่สองก็ไปหาเพื่อนก็ไม่ได้ทำจะทำวันนี้ก็มัวแต่ทำโน่นทำนี่ในบ้านก็ไม่ได้ทำ <laughs> เดี๋ยวมาเก็บไปรวมกันอีกเอามาตากแห้งเลย นี่ยายจะพาไปดูมะระยายตรงนั้นหลงเหลือมากับ ฟักทองกับ นี่ไง ถามว่าใส่ปุ๋ยอะไรก็คือปุ๋ยหมักเนาะยายก็พูดอยู่เสมอเอามากองกองไว้เพราะมันนั่นก็โอ้ยฟักทองโอ้ยแป๊บเดียวเองไม่ได้ลูกไม่ใช่ลูกฟักทองนะแต่ว่าแป๊บเดียวเองดูมันสวยตรงนี้มันเป็นที่ปุ๋ยหมักยายไง เนาะเนี่ยขุดไปใส่โอ้ยยังไม่มีลูกเฮ้ย โอ้ยดูอ่ะเพื่อนๆอะไรอ่ะแฟนยายตัดหญ้าโดนหรือเปล่า นี่ไงมะระเห็นไหมเพื่อนๆเห็นมะระไหมเนี่ย มันอยู่กับมันอยู่ในกระถางของของแตงตรงนี้แตงเห็นไหมแตงไปแล้วของฟักทองโอ้ยนี่คือมะระนะคะนู่น เดี๋ยวโมเตสอน นี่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  แฟนยายแน่ๆเลยเดี๋ยวดูก่อน ไม่ใช่แฟนยายหรอกไอตัวบ้านั่นแหละ นี่รูมันนี่ นี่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  นี่เห็นหรือเปล่านี่ โอ้ยมันน่าโมโหนี่ เห็นไหมนี่ เขากัดทำไมของเขาก็ไม่รู้ อยากให้เราโมโหเขาแล้วมั้ง เนาะ มะระนะทนุถนอมยังก็ลูกกับหลานเลย น่าเบื่อ เห็นแต่ดอกตัวผู้นี่ไงเพื่อน ดอกตัวผู้ยังไม่เห็นมีมะระมีอะไรเลยนะ ยังไม่เห็น เฮ้ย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 เพื่อนๆนี่ <laughs> เห็นเปล่า เห็นหรือเปล่าดิ <laughs> ยี่ ลูกหนึ่งก็ยังดีเว้ย <laughs> เห็นลูกหนึ่งก็เลยไปไปเพื่อนๆยาวแล้วคลิปยาวแล้วอย่างนี้แหละเวลาเดิน โอ้ยไม่อยากอยากเดินไปทางโน้นอีกอะแต่คลิปยาวเพราะว่า วันหนึ่งไม่ได้เข้าสวนมันก็คิดถึงนะจริงๆนะเพราะคนเคยเข้าทุกวันทุกวันเดี๋ยวยายจะให้อาหารนกอาหารไก่เสร็จแล้วก็เดี๋ยว ไปกินข้าว เดี๋ยวยายจะออกมาใหม่ ออกมารดน้ำผักแล้วก็เก็บมะเขือเทศเนาะ ไปแค่นี้แหละคิดถึงคิดถึงถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายต๊ะด้วยนะคะ